สวัสดีค่ะ สมพรไพ่ทาโร่นะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ มาดูพลังงานของคุณนะคะ จะมีอะไรปาฏิหาริย์ดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ วันนี้วันที่ 13 ตอนเย็นนั้นนะคะจะดูวันพรุ่งนี้วันที่ 14 นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณเหมือนเคยนะคะ มาดูพลังงานของคุณนะคะว่ายังไง วันที่ 14 วันพรุ่งนี้นะคะ ใบนี้หล่นออกมามาดูกันนะคะว่ายังไง ไพ่ดีที่สุดของสำรับหล่นออกมา มาดูวัน ที่ 13 ถึง 14 13 ตอนเย็นนะคะ อยู่ที่สวีเดนก็จะ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ 4 โมงเย็นบ้านเราไม่รู้กี่โมง มาดูขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ มาดูวัน ที่ 13 ตอนเย็นถึงวันที่ 14 เป็นไกด์นำทางนะคะ ปรับ เอาไปใช้ พลังงานดีๆบวกๆนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าจับอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมขอบคุณมากมาย โอ้โห ใบแรกก็ Empress เลยนะคะ <laughs> ครบเครื่องแล้วนะคะ The Empress ใบแรกตัวตนของคุณนะคะ โอ้โห พลังงานของคุณไม่ธรรมดา เทพแห่งแผ่นดินผู้กำเนิด อุดมสมบูรณ์นะคะ ให้ความสุขให้ความอุดมสมบูรณ์มีความสุขเป็นแม่ตัวยงเลยนะคะ The Empress จักรพรรดิราชินีผู้เลอโฉมและมีความเป็นแม่สูงนั่งอยู่ในสวน ที่มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมดูแลคนที่เธอรู้จัก คนที่เธอรัก คนในครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ เทพแห่งความรัก การมีความสุขในชีวิตครอบครัวการแต่งงานมีความ เป็นแม่สูงมากพร้อมดูแลอย่างดีและมีความอุดมสมบูรณ์ คนที่เข้ามารักเธอก็จะยอมคุณนะคะ ทั้งกายและใจนะคะ เตรียมตัวไว้นะคะ ส่วนใหญ่ ถ้าพลังงานของคุณนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีบุญนะคะ เกิดมาสุขสบายฐานะเป็นฐานะความเป็น อยู่ดีนะคะ สวยและจิตใจดี มีเมตตากรุณาแก่ผู้อื่นเสมอ มีสติปัญญา เฉลียวฉลาดนะคะ มีการศึกษาดี มีโอกาสได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ถ้าผู้ชายก็นารีอุปถัมภ์นะคะ มีความรักดีนะคะ มีความสุข มีโอกาสตั้งครรภ์นะคะ ใครรอน้องนะคะ และเป็นภรรยาที่ดี มีฐานะร่ำรวย มีชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ งานที่เหมาะสมเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ ขายเพชรพลอยก็ได้ ขายร้านทองก็ได้ ขายอะไรก็ได้ ขายเครื่องประดับอะไรก็ได้นะคะ หรือ เกษตรกรรมนะคะ ได้รับการสนับสนุนในทุกเรื่องนะคะ มีโอกาสได้เป็นใหญ่ในอนาคตนะคะ The Empress ใบนี้นะคะ ถ้าด้านการเงินนะคะ มีรายรับดี ใช้จ่ายเงินคล่องตัว มีทรัพย์สินดี รายรับมาก ฐานะการเงินมั่นคงนะคะ ความรักของคุณนะคะ มีความสุขสมหวังในความรัก ได้คนรักที่ดีและพร้อมดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ให้มีความเป็นอยู่ดี สุขภาพทั้งร่าง เขาจะเข้ามา take care ดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ คอยสังเกตดูนะคะ หรือคุณมีคู่ของคุณอยู่แล้วนะคะ ถ้าคนโสดนะคะ จะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะคะ ฐานะคนที่จะเข้ามาพร้อมที่จะเปย์คุณ ทั้งทางโลกนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเรารักใครสักคนนะคะ มีความสุขสมหวังในความรักโอ้ใบเดียวก็สุดยอดแล้วนะคะ มาดูไพ่ขยายอีกนะคะ คุณเป็น ที่รักของสรรพสัตว์ คุณเป็นคนที่แบบคุณเป็นคนฉลาดจริงๆนะคะ สามารถ ถึงคุณจะมีศัตรูศัตรูก็แพ้พ่ายคุณนะคะ เพราะว่า เขาจะยอม เพราะว่าคุณเป็นคนใจดีใจบุญจริงๆ เขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณฉลาด คุณมีไหวพริบ แต่คุณไม่ได้ฉลาดเกมโกงนะคะ คุณมีครบเครื่องในตัวเองนะคะ พร้อมที่ นำชัยชนะ มานะคะ อัศวินถือดาบเป็นบ่งบอกว่า แม้แต่คนที่คิดไม่ดีกับคุณก็จะ เขาจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ คุณไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้วค่ะ แต่กับ เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ อัศวินถือพร้อมที่จะ ลุยพร้อมที่จะเอาชัยชนะมาให้ได้นะคะ เป็นอัศวินนะคะ ชอบเดินทางแสวงหาสถานการณ์กำลังจะก้าวหน้านะคะ พัฒนาตนเอง ถ้าสมมุติว่าคุณมีปัญหาที่ผ่านมานะคะ อุปสรรคมีศัตรู แต่ สามารถจัดการทำทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยตนเองนะคะ มุ่งมั่นดุดัน กล้าหาญ เข้มแข็ง ไม่บางทีบางครั้งนะคะ คือคุณแบบว่า ไพ่ แค่บอกว่าอย่าคิดอะไรรวดเร็วทันใจนะคะ ใช้สติปัญญาของคุณ คุณสามารถจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วด้านความรักจะมีใคร take action แล้วนะคะเนี่ย สังเกตดูนะคะ โอ้โห 9ถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ ความกินดีอยู่ดี อิ่มหนำสำราญ เติมเต็ม เป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์ในเพศตรงข้ามมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณโสดนะคะ และมักจะชอบคนที่แบบว่า คนที่แบบระวังคนมีเจ้าเข้าเจ้าของมารักคุณนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีใครสักคนอยู่แล้วนะคะ ขอให้เราคบไปทีละคนนะคะ เนี่ยค่ะ มีเสน่ห์ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพร ให้คุณศีลเสมอกัน ถ้าคนโสดค่ะ ยังไงคุณก็จะได้พบคนที่แบบ คอยสังเกตดูนะคะ ว่ามีใครสักคนอยากได้คุณเยอะแยะมากมายนะคะ ประมาณนั้นแหละค่ะ มีโอกาสเป็นเจ้าของนักธุรกิจก็ได้นะคะ มีคนเขาจะเข้ามาเปย์คุณ โอ้โห เป็นเด็กด้วยนะคะ พร้อมที่มาบอกความรักให้คุณนะคะ เนี่ยค่ะ อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เป็นนักรักที่แบบ อะไรจะเลิศขนาดนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาพยายามเก็บดาบหมดแล้วล่ะค่ะ เขามุ่งหน้ามุ่งตาเดินมาหาคุณแล้วนะคะ หรือใครสักคนจะมาเซอร์ไพรส์คุณอะไรสักอย่างนะคะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ คุณได้ ถ้าสมมุติว่าด้านการงานหรืออะไรก็ได้ศัตรูอย่างที่ว่านะคะ อัศวินดาบ แล้วก็เนี่ย ศัตรูแพ้พ่ายไปเองนะคะ ไม่มีใครทำคุณได้นะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ โอ้โห คิงถือดาบอีกต่างหาก สุดยอดแล้วนะคะ คิงถือดาบ มั่นใจในตนเอง ประสบการณ์ชีวิตสูงนะคะ มีอำนาจ ยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตนเอง ค่อนข้างจะมีเกียรติของตนเอง มีความมั่นใจ มีความแบบว่ามีเกียรติ มีศักดิ์ศรีของตนเอง รักความถูกต้อง เป็นนักปกครอง มีจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่น มั่นใจในการตัดสินใจของตนเองนะคะ มีเหตุมีผลเที่ยงตรง ยอมหักไม่ยอมงอ พูดแล้ว <laughs> มีไหวพริบ มีไหวพริบดีในการแก้ไขปัญหา แล้วก็มีระเบียบวินัยด้วยนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ สุดยอดเลยนะคะ โชคดีมากเลยนะคะ The Empress ออกมาก็บ่งบอกสุดยอดแล้วนะคะ นางฟ้าจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ว่านางฟ้า จะบอกอะไรกับคุณ จงกล้าแสดงออกนะคะ การกู้คืน ความสำเร็จก็มาเห็นไหมคะ ความสำเร็จย้ำแล้วนะคะ ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยมา ไม่ว่าคุณการงานของคุณก็มั่นคงนะคะ เป็นThe Empressอีกหลายๆคนมีเสน่ห์ดึงดูด แล้วมีแต่คนอยากจ้องอยากได้คุณมาก เยอะแยะมากมายThe Empress ยังไงก็The Empress นะคะ สุดยอดแล้วค่ะ มีครบเครื่อง คุณอาจจะได้เป็นแบบว่าใหญ่เป็นโตภายในอนาคตนะคะ จะมีคนที่มีตำแหน่งอำนาจวาสนา หรือคุณเป็น The Empress อยู่แล้วนะคะ กลัวคุณจะมาเป็น The Empress คุณผ่านประสบการณ์แบบผ่านร้อนผ่านหนาว มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ คุณกลัวล้มลุกคลุกคลาน คลานไม่ไหว เดินไม่ไหวคุณก็คลานเอาประมาณนั้นแหละค่ะ คุณได้ผ่านบททดสอบมาจนถึงทุกวันนี้เป็น The Empress แล้วก็มีความมั่นคงกินดีอยู่ดี แล้วผู้คนมองคุณเข้ามาอาจจะแบบว่าค่อนข้างจะมีแบบ มีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างจะเจ้าชู้ คุณแบบอัธยาศัยดีกับผู้คนนะคะ เป็นคนใจบุญพื้นฐานใจบุญใจดีชอบทำบุญช่วยเหลือผู้คนประมาณนั้นแหละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้คุณนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ